สวัสดีค่ะทุกท่าน
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมคะวันนี้ค่ะ คณะทำงานเพื่อชาติและพระพุทธศาสนานะคะนำโดยซอลดาวัลย์ ปวีณชัย ประธานคณะทำงานเพื่อชาติและพระพุทธศาสนาค่ะ วันนี้ค่ะเราอยู่กันที่ศาลเจ้าแม่ลิ้มโกวเนี้ยวนะคะ จังหวัดนครปฐมค่ะแล้วซอลดาวัลย์คะในวันนี้ความสำคัญที่เรามาที่ศาลเจ้าในวันนี้มีความสำคัญอะไรบ้างคะที่เรามาความตั้งใจของซอ
ค่ะ ก็ที่ศาลเจ้าจีนแห่งนี้ชื่อศาลเจ้า
เจ้าแม่ลิ้มโกวเนี้ยวค่ะ
ค่ะก็เป็นที่ ประดิษฐานของท่านเจ้าแม่ลิ้มโกเนียวซึ่งมีประวัติว่า ท่านอยู่ทางใต้จังหวัด ปัตตานีนะคะ
ค่ะ
ในอดีตเนี่ยท่านก็ แบบว่าแม่ป่วยอยู่ที่เมืองจีนก็ แล้วพี่ชายก็ได้ มาเดินทางมาอยู่ที่ปัตตานีก็ได้ มาครอบครองเมืองเป็นเจ้าเมืองปัตตานีนะคะ ตอนนี้ก็คุณแม่ท่านป่วยก็ น้องสาวจึงได้เดินทางมาเพื่อจะมา <coughs> บอก ให้พี่ชายเนี่ยกลับไปเยี่ยมแม่ที่ป่วย นะคะ ตอนนี้ พี่ชายก็ไม่ฟัง ไม่ฟัง ตอนนี้พี่ชายก็ไม่ฟังทำให้เจ้าแม่ลิ้มโกเนียมีความที่ เขาเรียกว่า ปวดใจอะนะคะเจ็บปวด ในหัวใจมากทีเดียวที่ท่านไม่กตัญญูต่อพ่อแม่ แม้แต่แม่จะป่วยขนาดนี้ท่านก็ไม่ยอมกลับ มาหลงสาว มุสลิมทาง ใต้คือปัตตานีนะคะก็ได้ครองเมืองแล้วจึงไม่ยอมกลับนะคะ แล้วก็ พอดีพี่ชายนี่ก็คิดจะสร้างมัสยิด ขึ้น ที่ปัตตานีแห่งนี้นะคะที่ตรงปัจจุบันก็คือศาลเจ้าแม่ปัตตานีปรากฏว่าพอสร้างเสร็จ เจ้าแม่ลิมโกเนียวก็ ไม่ยินดีด้วย ที่ท่านไม่ยอมกลับ ก็จึงได้ประกาศว่า ถ้าท่านสร้างอันนี้ก็ขอให้สร้างไม่สำเร็จ ดังนั้นจึงได้เกิด ปฏิกิริยาคือฟ้าผ่าลงที่ มัสยิดแห่งนี้ แล้วก็ทางพี่ชายก็พยายามจะสร้างถึงครั้งที่สอง แล้วก็ครั้งที่สามปรากฏว่าฟ้าผ่าถึงสามครั้ง ทำให้มัสยิดเนี่ย มีรอยฟ้าผ่าไหม้ไปทั้งหมดนะคะไหม้ไปก็ มากทีเดียว หมายถึงว่าทำให้พี่ชายเนี่ยสร้างไม่สำเร็จนี่คือความศักดิ์สิทธิ์วาจาสิทธิ์ของเจ้าแม่ลิมโกเนียวนะคะพวกเราจึงได้มาขอพลังท่าน นะคะการที่พูดจากับผู้ใหญ่หรือใครก็ตามที่อนุมัติให้เรา ที่จะอัญเชิญพระประธานเข้าสภา เพราะว่าทางเรานะคะเจ้าหน้าที่เข้าไปคุยแล้วก็ไม่สำเร็จนะคะท่านไม่รับเรื่อง ฉะนั้นจึงต้องมาขอพลังเจ้าแม่ลิมโกเนียวเพื่อให้เกิดความศักดิ์สิทธิ์
ค่ะ
ให้เกิดความศักดิ์สิทธิ์และก็เป็นไปได้ ขอบารมีก็องค์เจ้าแม่กวนอิมเป็นที่พึ่งด้วยนะเจ้าค่ะค่ะ
ค่ะ แล้วหลังจากที่ซอได้ทำการสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยซอรู้สึกได้ถึงอะไรบ้างคะ
ค่ะก็หลังจากได้กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในศาลเจ้าแห่งนี้แล้วก็รู้สึก มีความสั่นสะท้านไปทั้งตัวนะคะหมายถึงพลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านรับรู้แล้ว
อืม
ท่านก็ได้ให้เราได้รู้สึกว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยเป็นความตั้งใจดีหวังดีต่อชาติบ้านเมืองและพระพุทธศาสนา เราจึงต้อง เดินทางมาณที่แห่งนี้แห่งนี้เพื่ออาศัยพลังบารมีของเจ้าแม่ลิมโกเนียวและเทพยดาสิ่งศักดิ์ทั้งหลายมีหลายองค์ทีเดียวเจ้าแม่กวนอิมก็ท่านไต่เสียหกโจ้นะคะซึ่งถูกโฉลกกับตัวข้าพเจ้าแล้วก็ท่านเจ้าพ่อกวนอูท่านเจ้าพ่อเสือนะคะ ก็ แล้วก็ท่านพระแม่ธรณี ท่านเทพแห่งสวรรค์ท่านทีกงแล้วก็ท่านตีจูเอียกงพระแม่ธรณีนะคะก็ขอพลังสิ่งศักดิ์เทพยดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ท่านทั้งหลายได้จงดลบันดาลให้ข้าพเจ้าคิดทำการ ง่ายดายสำเร็จราบรื่นไม่มีอุปสรรคค่ะ
ค่ะ
สา
อยากให้ค่ะ
ธุ
อยากให้ซอได้พูดถึงเรื่องเครื่องกรองน้ำที่ศรีพิญโยอันนี้นิดหนึ่ง
ออกคือทางใต้ดีก็วัดศรีพิญโยสัทธาราม ในอดีตที่สรดาได้ ได้ไปกับเพื่อนพระด้วยกันแล้วก็ฆราวาสไปทั้งหมดรวมแล้วแปดท่านนะคะได้เดินทางเพื่อจะไปสังฆทาน เยี่ยมวัดทั้งหลายในสามจังหวัดชายแดนใต้ประมาณ เอ่อเกือบสี่สิบวัดนะคะไปสองเที่ยวเที่ยวแรกก็ยี่สิบวัดค่ะตอนนี้ ก็ได้ขึ้นไปบนเขาโดยเดินทางไปเรื่อยๆนะคะขึ้นไปบนเขาที่อำเภอรือเสาะ จังหวัดนราธิวาสนะคะก็ได้พบ เอ่อ เรียกว่าเป็น เป็นที่สำนักสงฆ์อ่ะสำนักสงฆ์ก็คือมีศาลาอันเล็กๆประมาณ สี่คูณสี่เมตรแค่นั้นเองนะคะมีพระประธานองค์องค์เล็กๆนะคะ ก็ได้มากราบไหว้ท่านแล้วก็ได้ถามความเป็นมาของท่านท่านบอกว่าท่านมาอยู่ท่านไม่ใช่คน ใต้นะคะท่านมาจาก เพชรบูรณ์ค่ะท่านก็ได้มา ประจำที่สำนักสงฆ์แห่งนี้ด้วยความศรัทธาในเรื่องของหรือหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลใจท่านมานะคะปรากฏว่า ก็ท่านก็อยู่ได้ประมาณก็ปีสองปีนะคะก็ยังคงเป็นศาลาเล็กๆอยู่ ดิฉันสรดาก็ได้ มาเยี่ยมแล้วก็ได้รับปากว่าจะมาดูแลท่านนะคะให้การสนับสนุน ปรากฏว่าหลังจากนั้นก็ประมาณจนทุกวันนี้ผ่านมาได้สองปีกว่าแล้วก็ได้ร่วมกับท่านสร้าง สำนักสงฆ์แห่งนี้ให้กลายเป็นวัดโดยสร้างศาลาที่แบบใหญ่มากอะประมาณเกือบสิบห้าเมตรนะคะ ก็สำเร็จ แล้วก็ได้ ปัจจุบันนี้ก็ผ่านมาประมาณร่วมปี ก็ได้ให้ท่าน ขึ้นจดทะเบียนเป็นวัดเรียบร้อยแล้วนะคะก็ประสบความสำเร็จค่ะอันนี้ก็ได้พลังอาศัยพลังฮวงจุ้ยช่วยด้วยนะคะก็คือพลังของดินน้ำลมไฟต้องให้ครบปรากฏว่าท่านก็อยู่ได้ด้วยความปลอดภัยราบรื่นไม่มีอุปสรรคแต่ก็มารภัยของลัทธินี้ก็พยายามที่จะทำลายท่านก็ได้ปล่อยข่าวว่าจะทำลายท่าน ก็ ก็ได้ปลอบใจท่านว่าท่านจะต้องเอาให้ครบนะคะเรื่องของดินน้ำลมไฟนะคะแล้วเรื่องของการที่ว่าท่านก็อยู่บนเขาเนี่ยน้ำดื่มเนี่ยมันเป็นน้ำที่ไม่ไม่ได้กรอง ละเอียดจึงทำให้ถ้าดื่มนานๆจะเกิดทำให้เป็นนิ่วนะคะเป็นนิ่วก็เพราะฉะนั้นท่านก็ได้แต่ดื่มน้ำขวดมาตลอดเวลาที่ข้าพเจ้าก็ได้ถวายน้ำขวดมาหลายรอบแล้วนะคะก็ไม่พอ ก็คือมันมันแพงมากนะคะก็จึงพยายามที่จะ คิดว่าจะถวายเครื่องกรองน้ำ ก็ใช้เงินประมาณ หนึ่งแสนบาทนะคะก็หวังใจว่าชาวพุทธจะได้ร่วมกันช่วยเหลือให้ท่านอยู่ได้เพราะว่าท่านอยู่บนเขานะคะ ก็ เครื่องก่อสร้างประมาณหนึ่งแสนบาทเพราะฉะนั้นหวังใจชาวพุทธทุกท่าน ให้การเรียกว่าสนับสนุนด้วยปัจจัยอย่างน้อยสักคนละร้อยนะคะก็จะ ทั่วกัน หนึ่งพัน คนก็สามารถ เป็นไปได้นะคะสามารถสร้างโรงกรองน้ำได้ค่ะ
ค่ะ จากที่ได้ฟังซอลดาวันพูดถึงเรื่องของน้ำดื่มของพระที่อยู่บนเขานะท่านใดที่อยากร่วมบุญนะคะ สามารถ ติดต่อมาได้ที่เบอร์ที่ขึ้นบนหน้าจอนะคะแล้วก็เป็นเบอร์บัญชีสามารถโอนได้เลยนะคะ ของวัดศรีพิญโยค่ะ อย่าลืมนะคะ อยากให้ทุกท่านเนี่ยชาวพุทธมาร่วมบุญกันในครั้งนี้นะคะ ก็เพื่อที่จะได้สร้างบุญในครั้งนี้ไปด้วยกันนะคะ กับซอลดาวันปวีณชัยค่ะ
ค่ะ คือการสร้างบุญเกี่ยวกับน้ำนะคะน้ำดื่มหมายถึงโชคลาภนะคะแล้วก็เป็นวัดที่ว่ามีความทุกข์ยากในเรื่องน้ำดื่มเพราะว่าท่านขาดน้ำบุญนี้ยิ่งใหญ่มากถ้าท่านทำเท่าไหร่จะได้เป็นร้อยเท่าเลยนะคะคือว่าสรดาเคยทำมาแล้วนะคะแค่ถวายแท้งน้ำสามพันเนี่ยทุกวันนี้ทำกำไรได้หลายร้อยล้านเลยนะคะค่ะ
ค่ะเลขที่บัญชีนะคะ รวมถึงชื่อบัญชีขึ้นในที่หน้าจอแล้ว หรือว่าติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ที่ขึ้นบนหน้าจอนี้ได้เลยค่ะ และในวันนี้นะคะทาง เอส ซี ที วี ก็ต้องขอขอบคุณซอลดาวันที่มาให้ความรู้แล้วก็ให้ข้อมูลที่แบบมีประโยชน์กับเราในวันนี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ